ใบเฟิร์นคนเดียวที่ทำให้โลกรู้ทั้งโลกว่ากูเป็นตุ๊ด
คือถ้าพี่เห็นอะเราจะไม่ตกใจเลยคือเราเห็นอะเขาอะอยู่กับผู้ชายเขาอะผู้ชายอะติดกำแพงอย่างเงี้ย
แล้วทีนี้ภาพเด็ดที่หนูทนไม่ไหวแล้วหนูต้องวิ่งไปตามทุกคนมาช่วยแล้วคือภาพพี่น้อยอะ
หยุด หยุดบอกให้หยุด
มีเสียใจไหมมีเสียใจมีแอบร้องไห้บางคนด่าถึงร้องไห้มีไหมมี แต่สุดท้ายแล้วเดี๋ยวหนูก็ฟื้นฟูได้ด้วยแบบเพื่อนด้วยความสุขของหนูอะปมด้อยแค่เรื่องเดียวที่คนอื่นเขาจะเอามาด่าเราได้ก็คือเรื่องอ้วน ให้โอกาสเขาได้ด่าเธอ
อ่า เอาจริงๆโสดหรือเปล่าเดี๋ยวมีใครที่เป็นแบบแอบคุยอยู่เลยเขามาดู
โสดสนิทปัด Tinder ก็ไม่ได้
ถ้าถ้าถ้ามาขนาดนี้อ่ะคุณมีแต่มาขนาดเนี้ย สวัสดีจ้าวันนี้มาพบกับตาน้อยอีกแล้วนะจ๊ะเรามาอยู่กับรายการหาเพื่อนคุยเพราะว่าอะไรเพราะว่าช่วงนี้แบบเหงามากแบบว่าโควิดทำให้แบบว่า ไม่ได้ไปเจอเพื่อนไม่ได้ไปเจอใครเลยอ่ะผู้ชายก็ไม่ได้เจอคิดดูขนาดผู้ชายไม่เจอเพื่อนก็ไม่ได้เจอน้องก็ไม่ได้เจอแต่วันนี้พิเศษเพราะวันนี้เราลากแขกรับเชิญคนหนึ่งมาที่จะมาคุยกับเราสนุกสนานแน่นอนก็คือพบกับพับกบโบราณมากเลยเนาะ
เออไม่ควรเล่นนะ
พบกับใบเฟิร์นบ้า
สวัสดีค่ะ
ใครรู้จักบ้างระยองอ่ะเม้นหน่อยเม้นหน่อยมาเม้นในแบบนี้มาเพราะใบเฟิร์นเนี่ยเขาเป็นตัวแซบตัวแซบที่ไหนตัวแซบของท่าเรือนวลทิพย์ของเกาะเสม็ด
พี่จะไม่ได้บอกว่าไม่ได้หมายถึงว่าหนูเป็นนางยักษ์หรืออะไรเลยใช่ไหมรูปปั้นสัญลักษณ์อะไรหนูไม่ใช่เนาะ
ไม่ได้ยืน คือที่เห็นคือไม่ได้ยืนอยู่ตรงแบบท่าเรือหรืออะไรอย่างนี้นะอันนี้แนะนำก่อนถ้าใครแบบแบบว่ามาเที่ยวจังหวัดระยองของเราเนี่ยจะข้ามเกาะไปเสม็ดเนาะเออก็เลยแบบต้องท่าเรือนวลทิพย์เท่านั้น
เออ ค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะทุกคน
ก็จะคือจะเห็นน้องเฟิร์นยืนแบบนี้
ไม่ใช่ปะหนูก็ไปยืนสวัสดีค่ะเข้ามาค่ะเข้ามาค่ะอย่างนี้
เป็นไงช่วงนี้แบบโควิดน้องเฟิร์นเราก็ไม่ได้เจอกันนานแซ่บขึ้นเยอะมาก
นานมาก เอาจริงโคตรเบื่อพี่เหมือนคนแบบ
เบื่อมะ
อาดอึดอัดมากคือเอาเอาง่ายเลยวันนี้พอพี่ชวนมาหนูก็รีบมาเลยอะแล้วเพราะเพราะว่าพี่บอกแล้วว่าทุกคนจะต้องมีการตรวจโควิดก่อน
ใช่เราก็จะตรวจเอทีเค
ก่อนจะมาเจอกัน
เนาะเป็นแยงจมูก
ค่ะหนูก็เลยอ่ะโอเคนั้นมานั้นปลอดภัยแล้วเพราะว่าพี่น่ากลัวที่สุดละ เอาจริงๆในวงการเขารู้ตัวกันดีนะรู้มือกันอยู่
มากับใบเฟิร์นก็ต้องพิเศษนิดนึงจะพาใบเฟิร์นไปแบบเออ ก็ไม่ได้
ทำไม จะพาไปไหน จะพาไปไหนก็ไม่ได้
สำหรับใบเฟิร์นพามาร้านหน้าหม้อจิ้มจุ่มหมูกระทะบุฟเฟ่
คือต้องบอกก่อนว่า
ไม่ได้ไม่ได้แกล้งน้องนะ
ต้องบอกก่อนว่าสำหรับหนูคือเลี้ยงอย่างอื่นไม่ได้นะนอกจากบุฟเฟ่ต์
ไม่ได้ ต้องเป็น
จ่ายทีเดียวไม่นั้นงบบานปลายอะเนาะ
ก่อนอื่นเลยขอถามเองรู้จักกันได้ยังไงคะ
อันนี้ใครถาม
กูเนี่ย
เหรอ อันนี้คือตาน้อยกับใบเฟิร์นอ่ะเราสองคนอ่ะก็จะเป็นแบบรุ่นพี่รุ่นน้องกันที่แบบโรงเรียนอยู่แล้วโรงเรียนเก่าของเราเนาะระยองวิทย์เออก็คือแบบ
ระยองวิทย์ค่ะระยองวิทย์รู้จักกันที่ระยองวิทย์
ถามว่าสนิทไหมก็ไม่ได้สนิทแต่ว่าก็เจอกันทักทายเพราะเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องเนาะห่างกันแค่ปีเดียว
จนตอนที่เราไปเรียนมหาลัยเนี่ยเราก็ไปเรียนที่มกรุงเทพก็เฮ้ยรุ่นน้องโรงเรียนมาเรียนอะไรเงี้ยเราก็จะดูเราเช็คความเปรี้ยวของน้องดูหน่อยว่าแบบชื่อเสียงเนี่ยเขาเลื่องลือมากในความเปรี้ยวของใบเฟิร์น
ไม่อาบน้ำหรือว่าไงกลิ่นตัวหรือว่าไงเอาให้มันหมดในความเออจี๊ดจ๊าดของหนูอะไรก็ว่าไปเปรี้ยวไหลเปรี้ยวเลยแม่
เพราะว่า นั่นแหละเราก็เลยแบบว่าเออกลับไปตีสนิทน้องเลยเพราะเราเห็นเป็นรุ่นน้องเฮ้ยพอไปคุยเราก็รู้สึกว่าน้องไม่ได้เปรี้ยวแบบที่คิดนะเพราะว่าน้องอาบน้ำ
อาบอยู่
น้องอาบยูอาบยูแปลว่า
นั่นนั่นอาบพี่
ไม่อาบ เออเราก็เลยแบบเออเป็นแบบก็ไปดื่มเที่ยวกินอะไรกับน้องน้องน่ารักมาก
เขาอะถามนิด ตอบซะหนูไม่ต้องพูดเลยนะคุยคนเดียว ไหนบอกว่ารายการชวนเพื่อนคุยไง
คุยคนเดียว
เนี่ยคุยคนเดียวเลยนะเผื่อไปคุยนะเผื่อจะอิ่มแล้วนะตอนล่าสุดเนี่ย
อ่ะลืมลืมลืมให้ไปเปิดคุยบ้างเออ
โอ้ย
เฟิร์นรู้จักพี่น้อยอยากรู้จักไหม
ว่า เอาจริงๆพี่ตอนแรกเขาก็แค่รู้จัก
คือเราอะเจอเขามาเราก็แค่รู้จักผ่านๆแล้วก็หวัดดีเพราะอยู่ตั้งแต่อนุบาลระยองแล้วก็มาเจอระยองวิอีกมันก็ระยะยาวใช่ไหมคะ
คราวนี้พอมาเจอมอกรุงเทพแต่เราก็ไม่ได้สนิทกันมากแต่เราเห็นภาพพี่คนนี้มานานแล้วภาพที่ติดหัว
แล้วคือใบเฟิร์นเนี่ยเป็นคนเปิดความลับให้กับทุกคนรู้ด้วย ใบเฟิร์นคนเดียวที่ทำให้โลกรู้ทั้งโลกว่ากูเป็นตุ๊ด อุตส่าห์แอบมาตั้งสองปีนะ
ตอนที่ไปเจอเขาที่มหาลัยเลยอะ
อ่า
หัวเขาไว้หัวนี่เลย
ออ
แอปโป
ค่ะ
โฟอโฟอโฟอ่า
เหมือนภาพกุ้งเลยค่ะแบบแฝดๆพี่น้องกันเลย หัวเข้ามาแบบว่ามาอย่างนี้เลยแล้วเขาบอกเอาน้องเฟิร์นครับสวัสดีครับ แล้วเฮียอะไรวะ คือเข้าใจไหมว่าคนรู้จักกันตั้งแต่อนุบาลอะ
อ่า งงงง
แล้วทีนี้เราก็เริ่มแบบว่าอ่ะมีปาร์ตี้กันกับกลุ่มเพื่อนเพื่อนพี่ๆเขาอะเนาะ
อืม
สภาพพี่น้องก็แบบว่าน้องเฟิร์นครับเดี๋ยวยังไงน้องเฟิร์นนั่งกินได้เลยนะครับเอาอะไรบอกพี่ได้เลยนะครับ
แต่เราก็ดูแลน้องไงเออเห็นเป็นรุ่นพี่
แล้ว แต่เราตะไว้ในใจนะ ใช่เหรอวะเขายังไงวะคือภาพที่เราเห็นนะมันไม่ใช่อย่างนี้อ่ะพี่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแอลกอฮอล์เข้าปากก่อน
เออ
องค์บาทเริ่มถามหาแล้ว เขาก็อยู่กับผู้ชายนะเขาเฮ้ยมึงเฮ้ยมึงแบบไงแล้วก็ ขัดใจแล้วขัดใจแล้วคราวนี้เมาแล้วไม่สนใจแล้วถามแม่งเลย พี่น้อยพี่ ครับว่าไงครับน้องเฟิร์น พี่ไม่ได้เป็นเกย์
แล้วทุกคนตอนนั้นน่ะไม่มีใครรู้ว่าเราเป็นเราก็แอบไง
ทุกคนแบบตันตัน ตันแล้วพี่น้อยทำอย่างเงี้ย อยู่อย่างเงี้ยแล้วทุกคนถามอะไรน้องเฟิร์นทำไมหรอก็ก็เมื่อก่อนนี้ภาพพี่ที่หนูเห็นอ่ะคือยังกระดกอุทัยทิพย์แล้วเอาผ้าพาดไหล่อยู่เลยอ่ะแล้วตอนนี้มาแบบน้องเฟิร์นครับน้องเฟิร์นครับคืองงนะเว้ยนั่นแหละค่ะเนี่ยแหละค่ะคือประเด็นที่แบบเริ่มต้นเลย อย่าพู ได้จริงเหรอพี่
พูดได้แต่ห้ามพูดอ้างอิงถึงคนอื่นนะ
พูดได้พูดได้เลยทะลึ่งได้เลย ไม่รายการเนี้ยไม่มีคำว่าพี่น้องหาเพื่อนคุยแต่ไม่นับพี่น้องก็คือแกงได้เต็มที่
อ๋อ อ๋อโอเค
แต่อย่าแกงกูนะเออ
แล้วเล่าเรื่องนี้นะมันจะนั่งอยู่เฉยๆไม่ได้นะพี่
อ่าโอเค
มีท่าเหรอมีท่าเห
ใบเฟิร์น
เรื่อง
รอ
แกงกูแล้วหนึ่ง
เนี้ย เรื่องเนี้ยนะเป็นเรื่องที่แบบว่าหนูเจอเพื่อนเขาอะใครต่อใครมาหนูก็ต้องเล่าให้ฟังอะมันเป็นความประทับใจและความที่แบบ
ไม่ได้
ตาตรึงใจเหมือนโดนผีหลอกสักครั้งหนึ่งในชีวิตอะไรอย่างเงี้ย คือว่า พอหลังจากที่เขาอะ grand opening แล้วอะพี่
อ่า
ทุกคนรู้หมดแล้วเราก็ไปเปิดตัวตีตลาดกันที่เกาะเสม็ดเขาก็รวมตัวกันมาทุกคนมาเกาะเสม็ดเพื่อนสิบกว่าคนนะคะทีนี้เราก็ไปผับซิลเวอร์แซนทีนี้พอเสร็จตุ๊ดเขาก็เต้นเต้นเต้นกันไปเขาเอาตอนแรกๆก็เริ่มเมากันละพอเมากันเสร็จ อ่ะเฮ้ยพี่น้องหายไปไหนวะ ไอเราคิดว่า เขาหายไปไหนเขาเมาหรือเปล่าหรือเขาห่วงเป็นห่วง
แกงกูแล้วหนึ่ง
นี่คือที่เป็นห่วงก็เดินหาเดินหาก็ไม่เจอแล้วตอนนั้นน่ะมันจังหวะว่าเราอะใช้อะดีแท็กถ้าดีแท็กอะข้างในในซิลเวอร์แซนอะมันจะไม่มีสัญญาณแล้วเนี่ยเราจะต้องโทรตามแล้วอะเราก็เดินออกมาข้างนอกเพื่อจะมาหาสัญญาณโทรศัพท์แล้วก็เดินออกมาปุ๊บ
พอเสร็จกำลังจะโทร ใครวะ ข้างๆซีเวอร์มันจะมีแบบว่าร้านอาหารค่ะอยู่ข้างซิลเวอร์แซนเลยถ้าเกิดใครเคยไปเกาะเสม็ดจะเห็นเลยเราก็เห็นแล้วว่า ใครวะอยู่ตรงไฟเลยนะสังกะสีปิดสมัยก่อนนะสังกะสีร้านอาหารก็ปิดแล้วแล้วก็ไฟก็สว่างมากเลยตรงนั้นแล้วเอ้า
อย่าไปเชื่อ
เฮ้ย แล้วก็เอ้าแล้วก็หันไปไอ้เหี้ยพี่น้อยแล้วเขาคือภาพที่เห็นอะเราจะไม่ตกใจเลยคือเราเห็นอะ เขาอะอยู่กับผู้ชายเขาอะทำผู้ชายอะติดกำแพงข้างหลังอะ เดี๋ยวหนูต้องยืนขออนุญาตยืน
ไม่ได้ถ้าเฟิร์นไม่นั่งถ้าเฟิร์นต้องยืน
เขาอะผู้ชายอะยืนอยู่อย่างเงี้ยยืนอยู่อย่างเงี้ยแล้วพี่น้อยอะเขาก็เกาะหันหน้าเข้าหาผู้ชายใช่ไหมเขาทำเงี้ย จุ๊บหน่อยสิจุ๊บหน่อยสิ
มุงมิงสมัยก่อนเป็นไอต้า
แล้วก็แบบว่าแล้วก็แบบ เหี้ยอะไรวะแล้วผู้ชายก็บอกอุ้ยไม่เอาไม่เอาพี่น้อยบอกอุ้ยยืนหน้าใจเขาจูบแล้วทีนี้ภาพเก็บที่หนูทนไม่ไหวแล้วหนูต้องวิ่งไปตามทุกคนมาช่วยแล้วคือภาพพี่น้อยอะ
หยุด หยุดบอกให้หยุด
ฉันกำลังขอร้องตอนวอนเธออย่าไปคุกเข่าคุกเข่า คุยอะไรคุยกับใครผู้ชายยืนแต่เราคุกเข่า
เออก็แบบคุกเข่าไปนิดนึงโว้โว้โว้ มันมีหิวอะเนาะคว้าไม่ได้ก็คว้า
อยาก อยากร้องคาราโอเกะแหละ เซโหลโหลโหลเซโหลโหลโหลเราก็เลยแบบเอาไงดีวะเดี๋ยวกูต้องไปตามทุกคนแล้วเราก็รีบวิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งไปตามพี่น้ำพี่น้ำพี่น้ำมานี่แล้วพี่น้ำเขาบอกทำไมอ่ะมันนี่มันนี่มาดูนี่สิพี่น้ำเขาเลยออกมาตุ้นเขาก็เลยออกมาทีละคนสองคนทีนี้ก็ดูแล้วเขาบอกว่าว้ายเหี้ย กูจะเอาไงดีวะ มึงกูกลัวมันโดนตีค่ะไปตามพวกผู้ชายมากันไหม แล้วคราวนี้พวกผู้ชายอ่ะ คือเข้าใจไหมกระเทยบวกชะนีไปเมาส์ผู้ชายอ่ะวงนั้นอ่ะเขาบอกแล้วทุกคนอ่ะเขาก็พูดกันว่า น้องไปแถวนั้นน่ะไม่ได้ละเดี๋ยวมันจะรู้ตัว เดี๋ยวมึงเดินไปหน้าหาดเลยนะมึงเดินไปหน้าหาดเดี๋ยวกูไปซุ่มดูก่อนว่ามันยังไง รับบทเลยจ้ะแล้วคือดูหุ่นดูหุ่นเฟิร์นด้วยนะจ๊ะ รับบททหารพรานโดคานที่หน้ากับทรายอ่ะแล้วเอาเก้าอี้ปิดเอาเก้าอี้บังโต๊ะบังแล้วมันจะมีโต๊ะ นั่นไงพี่เห็นไหมเห็นยังนะอะไรอยู่นะหน้าเนี่ยปิดทรายไปหมดเลยแล้วบอกไม่ไหวเว้ยเอาไงกับมันน้อยดีวะเอาไงดีวะสุดท้ายพี่ฟิวจ้ะเป็นคนไปลากพี่น้อย
เมามันมาก เออ
พี่น้อยเขาเป็นคนแกเป็นคนกลัวหมีไอ้กลัวหมา
เป็นผู้ชายคนเดียว หมา ไอ้กลัวเหี้ยได้เหรอ
แกเป็นคนกลัวหมา แต่แกสามารถอุ้มหมาตัวใหญ่มากอุ้มใส่พี่ฟิวอ่ะดูความเงียบมันครอบงำอ่ะ แล้วโกรธเพื่อนไปหมดอ่ะ
เงียบจริงๆฟิว เออ
เนี่ยแหละคือเรื่องราวที่หนูประทับใจ จะไม่เคยลืม
A few moments later.
ด้วยความแบบลุคของนางเนี่ยก็จะเป็นแบบว่าความแบบ chubby chubby แล้วไม่ขายของอะ
ชับบี้
chubby เออเขาเรียกว่า chubby เออนั่นแหละ
เดี๋ยวก่อนแล้ว chubby แปลว่าอะไร
ถามว่าคุณรู้ไหมไม่รู้
ไม่รู้
สาวอวบสาวอวบอวบ
ว่าอะไรอ่ะพี่
ไอยุ้ย
สาว
อวบน่า
แต่ยุ้ย
อวบๆใช่
รักใช
อาสาวว่าอว่
ไหมคะอ๋อ
บ
โอเค
เออ
แล้วก็คือจะถามว่าแล้วอย่างเงี้ยเราเป็นแบบแบบเงี้ยเราก็คือต้องโดนแบบต้องมีคนแบบบูลลี่อยู่แล้วอะไรเงี้ยเราอยากจะแบบว่าบอกให้ทุกคนรู้ว่าแบบการบูลลี่มันเป็นสิ่งไม่ดี
ถามว่าเคยโดนบูลลี่ไหมที่มันอยู่ใน
จริงๆยุคนี้เนาะ
เกิดมาไม่ต้องยุคนี้อะยุคไหนไหนก็แล้วแต่โดนอยู่แล้ว
อ่าสมัยก่อน
ถ้าสมัยก่อนหนักมากหนักกว่าช่วงนี้อีกนะ
คือ อ่ะสมัยก่อนพี่อาจจะโดนพี่เห็นอย่างเงี้ยเป็นเป็นเป็นตุ๊ดยั่วตุ๊ดแอบแอบด้วยสมัยก่อนด้วยความดำอะไรอาจจะโดนเรียกว่าอีดำอีตุ๊ดอะไรอย่างเงี้ยเราก็เราก็ไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่เนาะสมัยก่อนอะไรเงี้ย
ความเออ อืม พี่อะอีกาคาบพริกที่พี่โดนบ่อยๆจำได้เพราะพี่ชอบกระโดดอุทัย
อันนี้เขาด่าเขาด่าหรือมึงด่า
ดูได้ แต่หนูว่าก็โดนถามว่ามันในเมื่อมันเลี่ยงไม่ได้อะโอ้ยมีโกรธมีโกรธทุกอย่างแหละแต่ด้วย
อืม
feel ที่หนูเป็นผู้หญิงที่หนูมั่นใจว่าหนูเป็นคนค่อนข้างมีความสุขอะ
อ่าอ่า
แล้วหนู
ก็คือ ใช้ชีวิตเอ่อมีความสุขในการแบบเป็นตัวของตัวเองอ่า
ใช่ใช่ใช่ค่ะมีเสียใจไหมมีเสียใจมีแอบร้องไห้บางคนด่าถึงร้องไห้มีไหมมี แต่สุดท้ายแล้วเดี๋ยวหนูก็ฟื้นฟูได้ด้วยแบบเพื่อนด้วยความสุขของหนูอะ
ก็คืออยากจะให้แบบใบเฟิร์นเนี่ยบอกอะไรกับแบบว่าเพื่อนๆหน่อยว่าแบบว่าการอ้วนการบูลลี่การอะไรอย่างเงี้ยเออมันมัน
ห้ามไม่ได้
อืมอืมอืม
ห้ามคนอื่นพูดไม่ได้ และในเมื่อห้ามคนอื่นพูดไม่ได้อะ สิ่งที่เราทำได้ที่สุดคือการเคลียร์กับตัวเราเอง
อ่า
ก็คืออยู่ที่ว่า ถามตัวเองเลยว่าคนที่มาด่าเราเนี่ย เวลาเราลำบากมีใครมายุ่งวุ่นวายกับการจ่ายเงินหรือมาช่วยเหลือเราไหม โอเคด่าเพราะเป็นห่วงเข้าใจขอบคุณแต่ต้องหยุด แต่บางคนมันด่าแบบว่า ด่า ด่าเอามันอะ
เออคนเราแบบว่า
คนอย่างนั้นจำเป็นต้องแคร์กับชีวิตเราไม่จำเป็นต้องคนมีคนอย่างนั้นเข้ามาในชีวิต
อ่ะจริง ฝากหน่อยฝาก
คือไม่ฝากไม่ฝากให้คนอื่น ห้ามไม่ไม่ฝากเรื่องห้ามให้คนอื่นด่าใครนะคะ คุณอยากด่าก็ด่าไปเถอะแต่คือพฤติกรรมมันจะสะท้อนตัวคุณเองอะการกระทำของคุณมันจะสะท้อนพฤติกรรมของคุณว่า
อ่า
คุณถูกอบรมมาแบบไหนค่ะ เข้าใจใช่ไหม
แรงอยู่นะเออ
มันมันเจนี่เองแต่ให้เปลี่ยน mindset ของเราดีกว่าว่า ช่างแม่งเหอะ คือคนด่ามันก็ทำได้ดีแค่นั้นอะผมได้แค่เรื่องเดียวที่คนอื่นเขาจะเอามาด่าเราได้ก็คือเรื่องอ้วน ให้โอกาสเขาได้ด่าเธอ
อ่า ปล่อยไปเนาะ
เพราะไม่นั้นน่ะถ้าผอมถ้าผอมแล้วเขาด่าอะไรเราไม่ได้แล้วนะสงสาร ก็มีจุดเดียวที่ด่าได้ก็เชิญด่าต่อไปนะคะ จริงแล้วว่าจุดพีคอะที่หนูมาพูดวันนี้ได้
อ่า
จุดเปลี่ยนเลยนะคะ คือตอนที่หนูไปจีน
อ่ะก่อนก่อนไปจริงก็คือจะเป็นคนไม่มั่นใจในตัวเอง
ไม่มั่นใจแล้วก็คิดว่าไม่มีใครชอบเราไม่แต่งตัว ไม่มีใครเอาอ่ะพี่
สมัยก่อนเนี่ยก่อนรู้จักกันอ่ะใบเฟิร์นเนี่ย เป็นคนแต่งตัวไม่เป็นเลยอันนี้พูดพูดได้เลยว่าแบบอินนี่บีอะไรเงี้ยกาอะไรเงี้ย
ไม่เป็น ไม่กล้าหนูไม่แต่งตัวหนูไม่อะไรหนูเชยมากหนูเสื้อยืดกางเกงขาสั้นรองเท้าแตะแต่งตัวทุเรศมากอะขนาดอยู่มองเทพก็ยังแต่งตัวอย่างนั้นอะพอหนูไปจีนเสื้อผ้าที่จีนก็ถูกอะเนาะเริ่มแต่งตัวเริ่มอะไรเฮ้ยแล้วเพิ่งมารู้ว่าผู้ชายจีนอะ
อ่า
คือมันมีแต่คนอยากเลี้ยงเราเว้ยพี่
เขาไม่ได้คิดเรื่องรูปร่าง
มี เขาไม่คิดเพราะเรารู้สึกว่าเราเป็นที่ต้องการมากเลยเนี่ยแหละคือจุดที่ทำให้หนูได้เห็นว่าเฮ้ยหนูเป็นคนอ้วนที่มีคนต้องการเว้ยหนูมีคุณค่าแต่แค่หนูอยู่ไม่ถูกที่แล้วหนูไปนั่งลดคุณค่าตัวเองทำไมอะถ้าตรงนั้นเป็นที่ของหนูหนูมีค่ามาก
ตอนตอนนี้สาวๆเตรียมซื้อตั๋วไปจีนแล้วนะรอประเทศ
ไปเดี๋ยว
เอ้ยไป
เปิดนะ
ขออนุญาต
เดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไปด้วย
พาไปเฟิร์นกลับจีนแป๊บนึง
แม่ จะเป็นโควิดปะเนี่ย
เอาแล้ว เฮ้ย
หนูว่าชัวร์เลยหนูชัวร์เลยว่ามันก็แล้วแต่ไม่เราก็แล้วแต่ว่าความชอบของใครยังไงของหนูชอบอย่างนี้แล้วหนูก็รู้ด้วยว่า เมื่อไหร่เปิดประเทศเมื่อไหร่เฟิร์นไม่อยู่นี่นะจ๊ะเฟิร์นจะต้องไปจีนไปตีตลาดก่อนเพราะหิวมาก
แล้วตอนนี้ล่ะแบบแบบโสดไหมหรือว่ามีแฟนหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ตอนนี้โสดสนิทพี่
โสดหรือเอาจริงๆโสดหรือเปล่าเดี๋ยวมีใครที่เป็นแบบแอบคุยอยู่เลยเขามาดู
โสดสนิทปัด Tinder ก็ไม่ได้ คือชีวิตเหี้ยมากเลยโควิดแบบว่าโกรธโควิดตรงเนี้ยแหละ
เออจริง เดี๋ยวว่าแต่ไปเฟิร์นเลยกูยังปัด Tinder ไม่ได้เลยแบบ
โสดสนิทปัด Tinder ไม่ได้
ปัดจนนิ้วล็อกแล้วเนี่ย
อะคือเสียเงินก็แล้วเปิดโกก็แล้ว
Tinder Gold ก็แล้ว
ไม่ได้เหี้ยอะไรแล้วมันเหมือนเสียเงินแบบฟรีๆมันทำตังหล่นหายอ่ะก็เลยคิดว่าไม่เป็นไรเว้ยสู้กับมันไปอีกนิดนึง
แต่มันสู้นานไปเนาะ
ทนทนนะ ก็ก็สู้นานอ่ะพี่ก็สู้นาน
ก็สองปีแล้วอะ
อยากย้ายมาหรือยัง
ตันหรือยังตันตันหรือยังพี่ถามว่าตันหรือยัง
ตัน อ๋อตันหรือยังอะเหรอ
อย่าเรียกว่าตันเลย
พี่เอาเอาไปว่า รูเข็มยังใหญ่กว่า
แล้วแบบอยากถามอยากรู้ว่าใบเฟิร์นเนี่ยแบบชอบสเปคแบบไหน
สเปคหนูอะค่ะพี่ทำมาก่อนนะโหอันดับแรกเลยชอบคนหล่อเพราะคิดเลยว่าถ้าคนหล่อ
เออ เพราะเราเป็นคนสวยอะเนาะ มื้อนี้ใบเฟิร์นเลี้ยง
สั่งอะไรมากินดีไหมเออเดี๋ยวเรียก คือเมื่อก่อนอ่ะเป็นคนชอบคนหล่อเพราะเขาไม่เห็นคุณค่าในเองไงคิดว่าเดี๋ยวการมีแฟนหล่อมันทำให้คนอื่นอ่ะมามองเราอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราจะเชิดหน้าชูตาได้แต่ตอนเนี้ยเหรอเอาจริงๆเลยอ่ะชอบผู้ชายอบอุ่นค่ะมีความคิดมีความอ่านแล้วก็ รู้จักทำมาหากิน
เด็กกว่าผู้ใหญ่กว่า
จริงๆอยากลองผู้ใหญ่นะไม่เคยลองเพราะว่าแซ่บ
อ่าแล้ว
แม่เคยลองแล้วนี่แม่ว่าไง
แล้วแล้ว ฮะ อ่าแล้วแบบขนาด
ฮะ
ตัวโต
เอาไอ้ชอบเอาจริงๆชอบผู้ชายหุ่นหมี
อ๋อต้องหุ่นหมีเนาะ
ไม่ชอบผู้ชายนะคะ
ไม่ชอบหน้าหมีชอบหุ่นหมีพูดไปเลย
ชอบผู้ชายหุ่นหมี คือชอบอันนี้คือความชอบแต่จริงๆเรื่องหุ่นเรื่องอะไรไม่ fix ค่ะไม่ fix หรอกนะ
แล้วถ้าถ้าถ้ามาขนาดนี้อ่ะคุณหมีจะมาขนาดเนี้ย มาแค่เนี้ย
คือบางครั้งเราก็ต้องศึกษากันไป
ก็พักก่อนเนาะ
เราอย่าไปรีบตัดสินว่าอะไรจะโอเคจะคบกันได้ยาวนานไหมศึกษาได้แต่อาจจะไม่ได้คบกันอาจจะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันได้
ไม่เอาแหละไม่เอาแล้วหนึ่ง นี่
มันก็ต้องมีอรรถรสหน่อยป่ะในชีวิตอะจะมาให้นั่งทำอะไรอ่ะ
ไหนๆก็เป็นรูเข็มแล้วเนาะก็อยากจะแบบว่าหาใหญ่ๆมากระแทกหน่อยเข้ามาหน่อยคนดีๆเอออยากให้น้องมีแฟน พอน้องมีแฟนแล้วอ่ะกูก็อยากมีฝากด้วย ก่อนจากไปอ่ะเราก็แบบว่าอยากให้ใบเฟิร์นเนี่ยฝากถึงธุรกิจอะไรท่าลงท่าเรือตอนเนี้ย ชวนคนมาเที่ยวหน่อยระยอง
ธุรกิจตอนนี้นะคะระยองนะคะก็ตอนนี้แบบเงียบมากขนาดเปิดก็เหมือนไม่ได้เปิดมันไม่มีคนเลยอ่ะแต่ถ้าเกิดสมมติว่าใครอ่ะที่อยากจะมาเกาะเสม็ดจริงๆนะคะบอกว่าดูมาจากรายการนี้ให้โทรหาเฟิร์นได้เลยเดี๋ยวจะให้พี่ยุ้ยอ่ะปักเบอร์ให้นะคะของเฟิร์นท่าเรือนวลทิพย์นะคะแล้วก็เฟิร์นจะมีราคาพิเศษให้ทุกคนเลยค่ะ
อ่า อ่ามาเร็ว โอ้โหอ่ะถ้าใครดูแล้วแบบอยากมาเที่ยวเสม็ดตอนนี้ก็เปิดเนาะให้ไปได้
ตอนนี้เปิดอยู่ค่ะเปิดอยู่ช่วงวันที่หนึ่งกันยาที่ผ่านมาคนก็เริ่มเยอะขึ้นแต่มันก็ยังน้อยอยู่ดีอะค่ะ
อันนี้ใบใบเฟิร์นให้ราคาพิเศษเลยนะถ้าแบบถ้ามาบอกว่ามาจากว่า
ใช่ถ้าบอกว่าดูจากที่นี่
เฟนดูเนาะเออ
ค่ะทักมาได้เลยเอาราคาพิเศษไปเลยค่ะ
อ่า อ่ะถ้า อี พี หน้าอยากจะให้แบบว่าไปเที่ยวเสม็ดหรือว่าแบบถ้าใครอยากเห็นใบเฟิร์นใส่บิกินี่
ไป
request มา อี พี หน้าจะไปเลย
จะไม่มีคนดูตรงนี้อะไรพี่
ต้องมีซีเซ็กซี่ขนาดนี้เออ
แหม
อ่ะแล้วก่อนอื่นเลยเราก็ต้องขอบคุณด้วยอ่ากับสำหรับสถานที่ในการถ่ายทำวันนี้นะคะก็คือ
อืม
ร้านหน้าหม้อจิ้มจุ่มบุฟเฟ่ของเรานั่นเอง
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมาก อร่อยมากมื้อนี้
อร่อยอันนี้อร่อยจริงอันนี้อร่อยจริงนะแนะนำเลยแล้วก็สิบเก้าบาทราคาเก้าสิบเก้าบาทถูกของดีอร่อยประทับใจมากค่ะแม่
เออ พอถ้าไปแพงๆอ่ะเดี๋ยวเลี้ยงใบเฟิร์นไม่ไหวแล้วใบเฟิร์นกินเยอะ
<laughs>
โอเคเดี๋ยวยังไงวันนี้เนาะเราสองคนก็ขอแบบฝากตัวกันก่อนเนาะเดี๋ยวเราไปกินกันก่อน
โอเคค่ะเดี๋ยวขอไปกินให้มันแบบจุกๆก่อนนะคะมันไม่คุ้มอะค่ะ
เพราะว่า คุยไปคุยมาใบเฟิร์นชวนคุยอย่างเดียวไม่ได้กินเลยเนี่ย
โอเคค่ะไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีพี่น้อยด้วยค่ะเดี๋ยวกินต่อเลยพี่
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง FriendDo ของเราด้วยนะจ๊ะ